คุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีปัญหาเรื่องของระบบฟันหรือว่าระบบในช่องปากหรือว่าเหงือกอักเสบเนี่ยสามารถทำฟันได้ไหม ขอตอบคุณแม่ตรงนี้เลยนะคะว่าส่วนใหญ่นะคะ คุณหมอฟันเนี่ยจะไม่มีทำการรักษารากฟันอุดฟันหรือว่าถอนฟันในช่วงไตรมาสแรกแล้วก็ในช่วงไตรมาสสุดท้ายหรือว่าหนึ่งเดือนสุดท้ายก่อนทำเพราะมีความเสี่ยงถ้าในช่วงท้องอ่อนก็อาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้ออาจจะเสี่ยงต่อการแท้งเกิดขึ้นได้ ส่วนใหญ่นะคะ คุณหมอฟันก็จะทำการรักษารากฟันอุดฟัน หรือดูแลเรื่องของเหงือกอักเสบให้เนี่ยค่ะอยู่ในช่วงไตรมาสที่สองนั่นเองค่ะ บางคนช่วงไตรมาสแรกแพ้ท้องไม่สามารถที่จะอ้าปากได้เลย คุณหมอฟันก็จะหลีกเลี่ยงก่อน แล้วก็ในช่วงไตรมาสสุดท้ายนะคะ คุณหมอฟันก็จะไม่ทำการรักษาอุดฟันหรือว่าถอนฟันให้นะ เพราะมีความเสี่ยงที่จะคลอดก่อนกำหนด หรือมีความเสี่ยงนะคะ ที่จะทำให้มีการติดเชื้อเกิดขึ้นในร่างกายเพราะฉะนั้นหากคุณแม่นะคะ มีปัญหาเรื่องของระบบช่องปากว่ามันจะเป็นเหงือกอักเสบหรือฟันอักเสบ ต้องรีบดูแลรักษาแก้ไขก่อนที่จะตั้งครรภ์ไว้จะดีกว่า เพราะหากคุณแม่เป็นในช่วงตั้งครรภ์เนี่ย คุณหมอก็จะพยายามรักษาดูแลก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ผ่านพ้นในช่วงไตรมาสแรกก่อน หรือว่าถ้าช่วงไตรมาสสุดท้ายใกล้คลอดเนี่ย ก็ต้องรอนะคะ ให้คุณแม่คลอดแล้วถึงจะทำการรักษาฟันนั่นเองค่ะ หากเป็นช่วงที่เรามีฟันผุยังไม่ตั้งครรภ์ต้องรีบรักษานะคะ เพราะหากเรามีปัญหาเรื่องฟันผุเนี่ย มีความเสี่ยงที่คุณแม่จะติดเชื้อในร่างกาย มีความเสี่ยงที่ทารกในครรภ์เนี่ยจะรับเชื้อ มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะความผิดปกติของหัวใจทารกในครรภ์ได้นั่นเองค่ะ